การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อ พินิจศิลป์ประชานุกูล ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อ พินิจศิลป์ประชานุกูล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีพื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ในเขตบ้านดอนแสลงพัน ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน โดยแบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน ยี่สิบสี่ คน และระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน มีชุมชนในเขตบริการ สี่ ชุมชน หนึ่ง ชุมชนโคกหลวงพ่อ สอง ชุมชนดอนแสลงพัน สาม บ้านดอนแสลงพัน และ สี่ บ้านทุ่ง โครงสร้างบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน มีนางจิรพัฒน์ ยันละหา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สิบเอ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นางจิรพัฒน์ ยันละหา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สอง นางอัชรวรรณ อัครกิติธาดา ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายงบประมาณ สาม นางสาวสุจิกาเทพสถิต ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล สี่ นางสาวจินดามณีแก้วสด ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ห้า นายสมคิดคำกังวาน ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป หก นางน้ำฝนแซ่แต้ พนักงานราชการ ครูผู้สอน เจ็ด นายสมพงษ์เวียงอิน พนักงานราชการ ครูผู้สอน แปด นางมรีวรรณ สำรวมรำ ครูอัตราจ้าง เก้า นางสาวกุสุมาสิงห์วงศ์ ครูอัตราจ้าง สิบ นางสาววีระยาแก้วอำไพ ครูธุรการโรงเรียน สิบเอ็ด นายจรัญวิชัยกุล นักการภารโรง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนและประสานการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ สืบสานความเป็นไทย อยู่ในสังคมอย่างเป็นสุข อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ใช้เอกลักษณ์ สร้างทักษะชีวิต รู้จักคิดอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน บ้านนาฏดนตรี คีตศิลป์ไทย มารยาทงาม มีน้ำใจ รู้จักใช้เทคโนโลยี โรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อ พินิจศิลป์ประชานุกูล ได้ดำเนินการตามนโยบายของการประเมินคุณภาพของสถานศึกษา กระจายอำนาจการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ และการบริหารงานทั่วไป มีการกำหนดผู้รับผิดชอบงานแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน ทำให้การดำเนินงานในด้านต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนมีส่วนร่วมบรรลุตามวิสัยทัศน์เป้าหมาย และพันธกิจของโรงเรียน ซึ่งขอนำเสนอผลการดำเนินงานในแต่ละฝ่ายดังต่อไปนี้ การบริหารงานด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อพินิจศิลป์ประชานุกูล ได้กำหนดวางแผนพัฒนางานด้านวิชาการ โดยเฉพาะนโยบายการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จัดทำโครงการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำผลการวิเคราะห์มาออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอนซ่อมเสริมและแบ่งกลุ่มพัฒนาตรงตามเป้าหมาย แก้ปัญหาผู้เรียนรายบุคคล จัดทำสมุดเล่มเล็ก เสริมทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย และภาษาอังกฤษทุกระดับชั้น จัดให้มีกิจกรรมท่องสูตรคูณ ใช้สื่อประกอบการสอนในห้องเรียน เพื่อแก้ปัญหาด้านการคิดคำนวณ โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนการใช้สื่อเทคโนโลยี โดยจัดหาสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในด้านการทดสอบระดับสถานศึกษา การทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต จากความเอาใจใส่ด้านวิชาการของโรงเรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้น ผู้เรียนมีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์แต่ละระดับชั้นอยู่ในระดับดี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที สูงขึ้นร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์สอง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการประเมินร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ผู้เรียนมีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที สูงขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดสองห้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการประเมินร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสี่ห้า ผู้เรียนมีผลการประเมิน โอเน็ต ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีคะแนนเฉลี่ยในระดับสูงขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการทำงานและทักษะอาชีพเหมาะสมกับช่วงวัย มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีส่วนสูงและน้ำหนักตามเกณฑ์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เรียนรู้อย่างมีความสุข การบริหารงานบุคคล มีการกำหนดแผนงาน โครงการด้านการพัฒนางานบุคลากร ในแผนปฏิบัติการประจำปี การดำเนินงานด้านการบริหารงานบุคคล เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนมีส่วนร่วม ทำให้ครูและบุคลากรเป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ จงรักภักดี มีวัฒนธรรม และรับผิดชอบ ด้านที่ หนึ่ง สถานศึกษามีการส่งเสริมวินัย คุณธรรมจริยธรรม มีการวางแผนอัตรากำลังที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จงรักภักดีต่อองค์กร มีการอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านที่ สอง ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ใช้ข้อมูลวางแผนการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม และนำผลงานวิจัยนำมาใช้ในการแก้ปัญหานักเรียน ด้านที่ สาม ผู้บริหารมีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง ด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ โรงเรียนมีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุ มีการส่งเสริม สนับสนุน ให้ความรู้ ความเข้าใจ แก่ผู้ปฏิบัติเกี่ยวกับระบบสารสนเทศของหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศให้รับทราบโดยทั่วไป มีการจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ ควบคุมดูแล บำรุงรักษาและรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปี สอง ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ สามถึงห้า ปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายงบประมาณ แผนการดำเนินงาน นำผลการประเมินและวิเคราะห์มาปรับปรุงกลยุทธ์ ตลอดจนมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อ พินิจศิลป์ประชานุกูล ได้ดำเนินงานด้านการบริหารงานทั่วไปดังนี้ หนึ่ง การบริหารที่ยึดประโยชน์ผู้เรียน สถานศึกษา ประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยในแผนปฏิบัติการได้กำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมายในการพัฒนาสอดคล้องกับสภาพปัญหา และสรุปผลการดำเนินงาน โครงการที่ดำเนินการแล้ว มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เหมาะต่อการจัดการเรียนรู้ สอง การยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน โรงเรียนได้ยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ในการดำเนินงานกิจกรรมที่สำคัญ จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อรับฟังแนวคิดและข้อเสนอแนะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับโรงเรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน และอาคารเรียนที่ชำรุด เพื่อให้สามารถกลับมาใช้จัดกิจกรรมได้ใหม่ สาม การส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีจิตบริการและการสร้างเครือข่าย โรงเรียนได้จัดทำแผนผังการบริหารงานทั้ง สี่ งาน ในรูปของคณะกรรมการ อาศัยความร่วมมือของบุคลากรทุกคนในการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา สี่ คนดีได้รับการยกย่อง ผู้บริหารมีการส่งเสริมและให้กำลังใจกับบุคลากรในการทำงาน สอบถามปัญหาและความต้องการความช่วยเหลือในการพัฒนางานแต่ละด้าน ห้า การใช้ ไอ ซี ที สนับสนุนการบริหารจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนได้จัดหาอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์ครบทุกห้องเรียน และส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนใช้เทคโนโลยีในการบริหารงาน โรงเรียนจัดทำจุลสารประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน การดำเนินการด้านนโยบายชุดที่ หนึ่ง หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น ที โรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อพินิจศิลป์ประชานุกูล ได้ดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการคัดกรองผู้เรียน เพื่อจัดกิจกรรมให้เหมาะสมตามความแตกต่างของบุคคล นำผลสัมฤทธิ์มาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา จัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธง ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยวันละคำ สำนวนไทยวันละคำ และภาษาอาเซียน จัดทำกิจกรรมท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และเขียนคำพื้นฐานภาษาไทยทุกระดับชั้น จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที อาร์ ที และ โอ เน็ต มีการจัดทดสอบก่อนสอบจริงเป็นระยะ ทำให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ โดยโรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ โดยโรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสี่ห้า สอง การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสวมเสื้อขาว สวดมนต์และนั่งสมาธิตอนเช้าก่อนเข้าเรียนทุกวัน มีการจัดกิจกรรมนำนักเรียนเข้าวัดทุกวันสำคัญทางศาสนา ดำเนินโครงการเข้าค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม สาม การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียน และจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน สี่ การอ่านการเขียนของนักเรียน โรงเรียนส่งเสริมการอ่านการเขียน โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สามารถอ่านออกทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงสาม สามารถอ่านออกเขียนได้ทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สามารถอ่านคล่องเขียนคล่องได้ การดำเนินการด้านนโยบายชุดที่สอง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบายดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมด้านปัจจัยพื้นฐาน ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ครบทุกชั้นเรียน สอง การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาระบบอินเทอร์เน็ตให้เพียงพอต่อการใช้งาน เพื่อให้ครูได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อทางไกล ดี แอล ที วี ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบคือ On Air และ On Hand ให้ครูดำเนินการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ และเตรียมการสอนล่วงหน้าในเว็บไซต์ จัดทำแผนการสอน ออกแบบการวัดและประเมินผลผู้เรียน มีการกำหนดวันรับส่งใบงานทุกสัปดาห์ ตลอดจนการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างครูกับผู้ปกครอง กำหนดช่องทางสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อใช้ในการนัดหมาย ให้ความรู้ ให้คำปรึกษา ดูแล ติดตาม หาแนวทางการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน สี่ โครงการซ่อมแซมถนนดิจิทัลสู่โรงเรียน ห้องเรียน โรงเรียนมีการบรรจุโครงการปรับปรุงและซ่อมแซมระบบการรับสัญญาณทางไกลจากห่วงไกลกังวล เพื่อที่จะได้นำงบประมาณมาใช้เมื่อเกิดปัญหา รวมทั้งมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม เพื่อนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ห้า โครงการจัดทำข้อมูล Big Data ของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำและมอบหมายผู้ดูแลระบบอย่างชัดเจน หก โครงการทำดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม สาม อาร์ หนึ่ง จี โรงเรียนมีนโยบาย และจัดทำโครงการธนาคารยิ้ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ รักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาขยะในโรงเรียน ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนสามารถปรับตัวและจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรมีความพร้อม และตื่นตัวในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดด้วยกัลยาณมิตร ทำให้ครูและบุคลากรทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถ และเต็มตามศักยภาพบังเกิดผล การพัฒนาที่เป็นรูปธรรม ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนไว้วางใจ มีความเชื่อมั่นและให้ความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อพินิจศิลป์ประชานุกูลสืบไป ทางโรงเรียนบ้านโคกหลวงพ่อพินิจศิลป์ประชานุกูล ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับ